สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน เอ้า
เอาผัก
สมองสุบอนพอๆกับสองครู อัมพี่น้อง มื้อนี้ก็เจอินเพิ่นมา จ้า มาเกี่ยวข้าว มาเกี่ยวข้าวสวย เพิ่นมาแต่นาเพิ่นแล้วก็มาเวนนะ ป้าเสื้อแขนสั้นส่งขาสั้นเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้บ่นาน่ะ
ไปดอกยามมื้อแลงบ่แดด
ยามมื้อแลงบ่แดดแล้วว่ะ เจอินเพิ่นมาอันเกี่ยวข้าวสวย คือขึ้นตะเวนว่ะ ซุมเจ้าน่ะ
เบิดข้าวแดง เบิดข้าวเกี่ยวเนี่ย
เบิดแล้วบ่ข้าวเกี่ยวอยู่นาน่ะ
ข้าวเกี่ยวยัง เพิ่นว่าบอกเพิ่นมื้ออื่นหาเงินซะก่อน
เออ สิไปหารับจ้างมื้ออื่นนะ
เพิ่นว่าไปโลดว่ะ สองเช้าก็เกี่ยว มื้อเช้าไฮ่หนึ่ง มื้อแลงไฮ่หนึ่ง
วันเท่าไรไปรับจ้างนะ
200 ได้ไป
ฮะ
200
โอ้
อยู่
ได้ 200
บ้านใด บ้านเฮานี่จ้าง 200 วัน 200 เออ
ไปเด้จ้างวัน 200 เนาะ
ไปของเจ้าจ้อยมื้อคืนก็ 200 เจ๊ดำเด้ก็เจ๊ผิด
เออ
วัน 200 เนาะอันนั้นน่ะ
คือว่าเจ้าก็
ตอนนั้นสี่ก็แสนแล้ว
อืม
โอ้
หาเงินพอได้ซื้อแล้ว บ่ตัวเองก็สิล่มค่า
อืม อืม
กิน
แม่น
ถ้าเพิ่นเห็นว่าน่ะทวง โอ้ย เพิ่นว่า อันยามมื้อเช้าก็ข้าวเช้าไปข้าวเพลว่ะ แนวกินขึ้นมาแล้วก็ไม่จอยไม่พร้อมไปใช้ พอยามมื้อแลงก็มัดข้าว ขนข้าวขึ้นรถ
หากได้คือว่าหน้าอันนี้ขาวเปิ้นลอยอยู่
ขาวก็อย่าแล้วมันเบิ่งคนสิตาย
เอ้า
มีแฮงสู้กับงานนี่
หน้าขาวก็อย่าแล้ว เพราะว่าคนมันสิตาย เพราะว่า อิ๊ว เฮ็ดได้ซะ
อยากได้ปลาแดก กินอาหารดีๆ แล้วมันจะมีแฮง
เออ เอาซะ สิหาให้เอาบ่ ผู้หากบหาเขียดให้เอาบ่ สิหาให้นี่
บ่
เอา
ว้าว
หาผัวหา
เพราะว่าอันหน้าขาวก็อย่าแล้ว เพราะว่าสิตายแล้ว <laughs> จ่อยสิตาย เพราะว่า โอ้ย
ยังอยากยังแซ่บในนัวอยู่
ตายแล้วครับ อันนี้เด้อ ตู้ตาตู้ตา เอ้ย อันแลนะมันจะได้กินยัง ดีโดเด้เด้มีหมด
ข้าวงัวให้พุ้นติ
เออ ข้าวงัวให้กับเงินก็ต้ม
ใช่ติ
กินก็ยังเป็นคนอยู่ เออ
ใครแน่เนาะ ผู้ใดเห็นอกเห็นใจ อยากยื่นมือเข้ามาช่วยสาวอินก็ยินดีต้อนรับเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีลูกชาย ลูกชายน่ะไปไสลูกชายน่ะ
จะได้จักสอบอะ บ้านนี้
บ่เจอิน ฮะ ลูกชายน่ะไปไส
ปั่นข้าวหาเงิน
รับจ้างปั่นข้าว
เออ ปั่นข้าวไป
วันเท่าไหร่
ไปนำเขาโอดนี่แหละ
เออ
นี่หมู่อีกชุกอันนั้นเด้ ชุกแสนน่ะไป บ่ได้เข้านะ ตื่นมาแล้วไป ลุกจะนอนแล้วไปหรือไร
กินข้าวอยู่พุ้น
ไปกินข้าวอยู่ร้านเขา เขาขาเป็ดขาไก่ เออ ก็ไปหน้าก็เขาซื้อปิ้งไก่แล้วบอกโอ้ จ่ายเอ็นกิน
ลูกน้อง
มึงบ่เมื่อยบ่ห้ามบ่บ่เพิ่นว่าได้ อันเราให้เฮาอยู่ในเออบ้านนี่แสนเฮาบ่เอา เฮาจะเอาเทื่อเดียวนี่แหละ
เออ มันก็ฮู้จักเนาะ
เขาก็ให้ซื้อกินได้ ให้อยู่ 5,000 หรือ 4,000 เขาก็ซื้อกิน
เออ เป็นบ่าวแล้วเด้ ฮู้จักหาเงินหาคำซอยแม่แล้วเนาะ เออ ไปนำรถเขาเจ้า
ไปรถ
เขาเจ้าไล่วันเท่าใดให้
บ่จักประมาณเนาะ
เออ อิงตามบัดได้ข้าวพุ้นแหละเนาะ
ได้เท่าไหร่ก็เอาดีกว่าอยู่ละ
แต่ผู้ใหญ่ก็ยังเข้าไปหา 6-7 พันเนาะ เขาเป็นราคาพวกมัน น้องกินข้าวใหม่ หน้าที่ขาวกว่า
<laughs>
กินข้าวเก่าแล้ว อุ้ย ข้าวอุ่นก็กินบ่ได้ พงก็จะจ้าอยู่
กินข้าวใหม่หน้าขาว
กินข้าวใหม่เลยติ
ก็ไปชี้ข้าวตอน
ข้าวใหม่นะวะ
ไปชี้อยู่ใต้ มันบ่มีล้อที่เจ้า
มาชี้นำข่อยก็ได้
โอ้ย ไปแบกบ่ ย่อลงเต็น เอาแต่ใน
เจ้าอยากชี้หลาย เจ้าก็โทรหาจุข่อย
โอ้ย เอาบ่เกิบนี่
ข่อยจะไปเอาให้
ตอนนี้กูมีโทรศัพท์
<laughs>
ว่าจะได้ฉัน มีโทรศัพท์เนี่ยว่า
เจ้าก็อยากได้บ่โทรศัพท์
อยากได้อยู่แล้วบ่มีเงิน
เออ เจ้าหลิ้นเฟซเป็นบ่
ฮะ หลิ้นให้แต่งเฟซอะ โทรหาไผ
หาผู้บ่าวแล้วเนาะ
พ่ออะไร โทรเฟซทั้งหลาย
เจ้าก็โทรหาผู้บ่าวตัวเนาะ เจ้าก็ผู้สาวโสดเนาะ
เอา เอา เอา
เอา เรื่องเงิน
ลางเทื่อก็มีผู้สนใจเจ้าเด้อ
เอามาให้แตกนะ อยู่กับลูกก็สบายเลย
อ้าว หาว่าแฮงสิบ่มีแล้ว หาว่าจ่อยสิตายแล้วก็หาเอาผู้ หาอยู่หากินให้แล้วเนาะ
บ่เอาดอก อันเดียวกันว่าเราลงแฮงง่าย อันมันล่านลงไปบ้านเขาอะ เมื่อยเนาะ มันมีกินเนาะ เรียกว่าย่างปวดหัว
แนวนั้นบ่เจ้าน่ะ
ย่างค่ำบ่ฮอดแต่ละเทื่อน่ะ
โอ้ย เมื่อคืนนี่มัน 6 โมงอยู่พุ่นบ่
เออ บ่ย้าน
เมื่อคืนขี่รถวิโก้
โห ขี่รถวิโก้พุ้นน่ะ
ขี่รถนั่นจันนกกับเมียเรา เรามาจากบ้านเด้
บ่ย้านเขาเจ้า
โอ้ย เมีย
พาไปเลยบ่
บ่ย้านเขาเจ้าเอาไปขายบ่
จ้า โอ้ย ย้านไปขายเมืองลาวพุ่นน่ะบ่
เออ แนวนั้นบ่
จังว่าเพิ่นเอาเงินให้ว่าน่ะไปซื้อปลาทู ปลาทูก็แพง แพงพุ่นลูกเอ้ย
บ่
12,000 สามโตแพง
แต่เก่าสามโตน่ะ 5,000
อ้ำบ่ได้ เขาว่ามันแพง
ດຽວນີ້ສາມໂຕ 12 ເນາະ.
ຈະໄຂ່ນະ ສອງໜ່ວຍ 5 ແລ້ວກໍຊື້ໜ່ວຍດຽວ 3000. ຈະໜຸດຈະໄດ້ເລີຍ.
ມີແຕ່ແນວແພງໆເນາະ.
ຍ່າງຫ້ວຍ ສອງ ສາມຊອງອັນ 2000. ຊື້ຊອງດຽວ 1000. ເປັນເງິນຕົວນັ້ນແຫຼະ.
ເອີ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ມີເງິນ ມີເງິນອີກ ມີເງິນລາຄາອີກ ເຈ້ອິນ.
ເງິນລາຄາອີກ ໜ້າຈະນັ້ນແລ້ວແຫຼະ.
ຍັງ
ຍັງແລ້ວ ເຈົ້າບໍ່ໄປ
ຍັງຂາວໆ.
ຂາວໆບໍ່? ຈ່ອຍໄດ້ຫາ
ຂາວໆ ຕົວເຈົ້າໄປດຳຊ່ອຍຫັ້ນແຫຼະ. ເອີ ດຳຊ່ອຍ ບໍ່ກ່ຽວຊ່ອຍ.
ໂອ້ຍ ຕົວເອງກໍບຸກໜ້າ
<laughs> ແລ້ວແລ້ວໜ້ານັ້ນນະ.
ໜ້ານັ້ນກໍແລ້ວ ຍັງແຕ່ໜ້າບ້ານ ໜ້າສີລອງ. ເຂົ້າງານຄືກັນ. ມັນເຫຼືອງແລ້ວ.
ນີ້ກໍເຂົ້າງານຫັ້ນແຫຼະ.
ແລ້ວເຈົ້າກໍມາເກ່ຍຕົວນີ້ກໍຕັດເອົາດອກ. ມັນໜ້າບ້ານນີ້ກໍຕັດເອົາໄດ້. ກ່ຽວແຕ່ເຂົ້າເຈົ້າແລ້ວມັນນອນປູໄວ້ຄືສາດນີ້ແຫຼະ. ຈັ່ງວ່າ
ພໍແຮງເນາະ ເພາະວ່ານອນປູຄືສາດນີ້ ເຈັບແອວ ກົບກ່ຽວ.
ຖາມລາວແລ້ວບາງຫັ້ນນະ ໂອ້ຍ ມີເວລາເນາະ. ເອງກໍຫາກະພໍລາວເຊົ້ານີ້ແຫຼະ. ລາວວ່າກູໃຫ້ນຳພາສາ ໃຫ້ຕອນໃດວະ ອອກໄປມື້ເຊົ້າຖາມລາວ.
ຈ້າງໃຊ້ວານນີ້
ໜ້າໃກ້ໆກັນນັ້ນແຫຼະ.
ວັນເທົ່າໃດນະ?
200.
ໂອ້ ມີແຕ່ກິນ 200 ເນາະ ດຽວນີ້ນະ. ປ້າດໂທ້ ມື້ອື່ນໄປທາງໃດອີກມື້ອື່ນນີ້?
ວ່າທາງບໍ່ແລງຊິຖາມເຈ້ຍາຍດອກວ່ານາຍເຂົາຜິດບໍ່ມື້ອື່ນນະ.
ທັງເຈ້ທັງຍາຍ.
ເພິ່ນວ່າອອກແຕ່ໃນຜິດນາຍຕຳນິດລາວວ່າ.
ເຈ້ດອກນະ ຍາຍດອກນະ ຍ່າບໍ່ ຫຼືນະສາວ?
ຍ່າແລະນ້ອງ
ຍ່າ ຫາເອີ້ນເຈ້ດອກ. ເອີ້ນເຈ້ດອກຕິ ແທ້ນະຍ່າເພິ່ນ ເພິ່ນເອີ້ນເຈ້ດອກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເພິ່ນວ່າມຶງໄປບໍ່ໄປໄດ້ ໜ້າກໍຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ກູຢາກໄປນຳມຶງ
ບໍ່ແລ້ວກໍໄປໂລດບໍ່?
ລາວວ່າມຶງຢາກໄປກໍໄປມື້ອື່ນ ເພາະວ່າມື້ອື່ນເຈົ້າກໍນຳເຈົ້າກໍໄດ້ໃຫ້ໜຶ່ງ.
ເອີ
ໃຫ້ໜຶ່ງ.
ເອີ
ຫາເງິນກ່ອນວ່າ.
ໂອ້ ລູກໃພ້ເພິ່ນບອກ
ແຕ່ມຶງກໍໄດ້. ມັນມາວ່າເຂົາຄືຈະເຈົ້າຂອງບອກຫຍັງວ່າເກັບຜູ້ອີກ. ໂອ້
ໂອ້
ທາງອັນນັ້ນຍົນບໍ່ຕິ?
ເກັບໄປແລ້ວ.
ປາດໂທ້ ຍ່າບໍ່ຊື້ຍົນຕິ <laughs> ຍ່ານະໃຫ້ເກັບຜູ້ ເພິ່ນນະເວົ້າກັບຍ່າວ່າຜາກນຳຍົນບໍ່ຊັ້ນ. <laughs> ຄັກນະເຈ້ນີ້.
ເຂົາມາພີ້ເຈົ້າແກ່ເຂົາມາໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າເຈົ້າ.
ເພິ່ນກັບຍ່າເພິ່ນນະສ່ຳສ່ຽວນະ ຖ້າຍ່າບອກໃຫ້ບີບແອວນະ ຕີນຢາກຢັນໂລດວ່າຊັ້ນ <laughs> ດຶງແກ່ທື່ນ ແກ່ທື່ນ ສ່ຽວ ເອີ ຍ່ານະກໍດ່າຊິເວົ້າ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ອອກໄປມື້ເຊົ້າສາຍເຕີໄປໄດ້. ລ້ຽວມາໃຜລະຢູ່ນີ້ນີ້ນະ ເຊົ້ານີ້ບໍ່ ແມ່ນຸ່ນບໍ່?
ตัวใหญ่ๆ ยืน
ตัวใหญ่ๆ ยืนอยู่ว่าซั่น
เออ วางเทิงน่ะ
เขาเจ้าน่ะนอนนาบ่ย่าน่ะ
เออ เจ้านอน ก็เจ้าให้นอนแล้วว่า บักกี้มันสินอนนำไผว่า แล้วว่ามีผู้นอนนำ
เออ บักกี้น่ะมานอนเฮือน
เอามา มันดึกคืนมาแล้วก็มานอนเฮือนแล้วเนาะ
มา
ไม่ นั่งเรื่องเสือนั่งต้นดึกจบ
มาน่ะ
เขาไป เออ เขามา นั่งเสือเขาปั่นแล้ว เขากินข้าว
มีเกมอีก
มีเกม มีเกม ใช้โทรศัพท์ใต้ผู้แห้ง
คือบ่ถาม
ใต้แล้วมันจังไปปั่นข้าวนำเขาน่ะ
บ่ คือบ่ถามว่าเมื่อยบ่
แต่เมื่อกี้ก็เมื่อย เมื่อกี้ มาว่า กินหยังกิน ต้มไก่ต้มเป็ดมาว่า
บ่เมื่อยดอก มัน
คนเขาก็ไวบ่
มันมีหมู่ และอีกอย่างมันกำลัง เด็กน้อยกำลังสัตว์ เด็กน้อยกำลังขึ้น
เนาะ เขาเชือกเล็กแล้วก็ตีตรงลงได้ ไปทางได้ คือบ่โอดนะ เต็มโลด เออ ยอดเจ้าบ่ขึ้น
เออ
นักนะ สอบเขาจะคอยนะ เปิดหน้ากันไดให้หาหกสอบให้เฮือน เพิ่นปั่นวานนี่เพิ่นว่าเมือเฮือนนั่นเช้าบอกว่า แก่บ้านก็มื้อนี้เขาไปให้เช้าเพิ่น 10 สอบ
ให้เช้าเพิ่น 10 สอบ ให้เจ้าห้าสอบ
หกสอบ
ให้เจ้าหกสอบ
ยังนะ ในหน้าก็ยังบ่ได้หมดได้ นะ
แต่เพิ่นให้แต่ส่ำนั้นบ่
บ่แล้ว ยังแหละ เพื่อใช้อีก 15 สอบ
15 สอบ
นี่เป็น 21 สอบ
แม่กุ้มมาเด้ค่ะ 21 สอบ
ของปั่นบ้านนี่เพิ่นให้เนาะ คือเพิ่นเอา
อิน ฮะ ปีกายนี่เจ้าให้จักสอบปีกาย
ปีกายนี่ 10 สอบ
แน่
ได้หลายบ่ กุ้มบ่ปีกายนี่
ปีกายนี่คือ ถ้าเอานั่นเล่าบางนี้นะ กุ้มหัวเขาแล้วนะ เอาละ
เออ 10 สอบนะ กุ้มเนาะ
เจ้าไปลงมาสี่เนาะ
เอาก็ลงมาชี้น้ำพออีนุ่นเด้ น้ำพออันโงนเด้ สามสอบ
ได้บ่นุ่น จักได้บ่นุ่น
บาดนี้
เอ้า บ่ว่าหลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ย สิได้อำลาพระจากพี่น้องไปแล้ว ยายอินก็สิได้เมือแล้วได้พี่น้องเอ้ย เอาค่ำเพิ่นเมือแล้ว ให้เพิ่นเมือนึ่งข้าวสู่ลูกเพิ่น
ค่าบริการก็ไปแก่มาเองก็ได้ดอก
อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูอ้ำพี่น้องเอ้ย พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
สามสอบนั่น ข้อยอยากได้ห้ำเกลือเป็ด
สบายดี
เจ้าผู้บ่เอา
ไปชี้แต่ห้องนะ